ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest เรียกว่าห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับเกม One Punch Man The Strongest คลิปล่าสุดที่เราลงไปเนี่ยก็จะเป็น สาม สิ่งที่จะไม่ควรมีอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะ มาในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิป สาม สิ่งที่ควรจะมีเข้ามาในเกม One Punch Man The Strongest นะครับก่อนที่ผู้คนเนี่ยจะเลิกเล่นกันไปหมดก่อนนะ ก็สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทางเกมมีนะครับผมแล้วก็ทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยมีมาแล้วนะครับนั่นก็คือการเพิ่มการันตีนะครับตัวละครร่างแรกเวลาที่เราเนี่ยทำการสุ่มหาตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาส่วนใหญ่เลยนะครับเวลาที่ใครเนี่ยทำการดองตั๋วดำเอาไว้นะครับครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแล้วก็ทำการสุ่มจนครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบได้ลูกแก้วครบนะครับผมได้หินครบ แต่ว่าขาดตัวละครร่างแรกนะครับก็เลยไม่สามารถทำตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้นะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยเลิกเล่นกันไปนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทางเซิร์ฟเวอร์ เอ ที เอ เนี่ยถึงไม่ทำการันตีร่างแรกมานะครับเพราะทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยการันตีร่างแรกมันจะอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งนะเราสุ่มครบ ห้าสิบ ครั้งเนี่ยเราก็จะได้รับตัวละครร่างแรกอย่างแน่นอนนะครับและการสุ่มครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยถ้าเราไม่ดวงเกลือจริงเนี่ยยังไงเราก็ได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวนั้นอย่างแน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่ผมอยากให้ทางเกมเนี่ยนำเข้ามานะครับเพราะทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อมันมีมานานแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมทางเซิร์ฟเวอร์ เอ ที เอ เนี่ยถึงไม่นำเข้ามาสักทีสำหรับไอ้ระบบการการันตีตัวละครร่างแรกที่ ห้าสิบ ครั้ง ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมว่า ห้าสิบ ครั้งของทางเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยแจกเป็นอะไรนะครับถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะเป็นหินตัวละครหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่หินก็รู้สึกว่าจะเป็นชิ้นส่วนตัวละครนะครับน่าจะเป็น สอง อย่างนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าใครจำได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับส่วนของทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อก็ตามที่ขึ้นรูปไปดูเลยนะครับก็จะแจกเป็นตัวละครร่างแรกในการันตี ห้าสิบ ครั้งนะ และก็รูปร่างตัวละครนะครับไปเอามาเดินเล่นนะครับผมระยะเวลา เจ็ด วันนั่นเองนะครับสิ่งที่ สอง ที่ควรจะมีในเกมเนี่ยมันก็จะอยู่ในตู้อัญเชิญนะครับจะเป็นตู้อัญเชิญตั๋วแดงนะ ตู้ตั๋วแดงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตั้งแต่เกมเปิดมามีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เพียงแค่ตัวเดียวที่ได้รับการอัปเดตเข้ามาในตู้ตั๋วแดงนั่นคือตัวละครอย่างโจเซ่ร่างปีศาจที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะส่วนพวกตัวละครระดับ เอส อาร์ ก็อัปเดตเข้ามาตามปกตินะครับก็ไม่ว่าจะเป็นตัวละครสี่หมัดตัวนี้สว่านซามูไรนะครับแทงท็อปมังสวิรัตอะไรพวกนี้ซึ่งเอาไปใช้งานในจริงเนี่ยมันก็ใช้งานได้ยากอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ meta ทุกวันนี้เนี่ยถ้าไม่เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ก็แทบจะจัดเข้าทีมหลักไม่ได้เลยนะครับซึ่งที่ผมแปลกใจมากๆเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ที่เกมเปิดนะครับเกมไม่คิดจะทำการอัปเดตตัวละครในตู้ตั๋วแดงเลยนะครับซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตมาแล้วนะครับตอนครบรอบ สอง ปีนะก็จะมีตัวละครอย่างโบลอสกาโลแล้วก็คิงนะครับที่ได้เอามาลงในตู้ตั๋วแดง แต่ผมอยากให้มีมากกว่านั้นนะครับนอกจาก สาม ตัวนั้นก็ควรจะมีตัวละครอย่างปู่เซียวแฟงนะครับเมทัลไนท์อะไรพวกนี้นะครับกระบองเหล็กอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถนำเข้ามาในตู้ตั๋วแดงเนี่ยนะพวกตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เก่าแล้วนะครับคือเข้ามาในตู้ตั๋วแดงเนี่ยต่อให้เราสุ่มได้นะครับเราก็ไม่สามารถเอาไปสู้กับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกได้อยู่แล้วนะ ก็ถ้าเป็นเกมอื่นๆนะครับอย่างเช่นเกมถังซานเนี่ยส่วนใหญ่ตัวละครใหม่ๆมันจะมาลงตู้พิเศษสักสัปดาห์หนึ่งนะครับแล้วพอหมดสัปดาห์ของมันเนี่ยมันก็จะไปลงตามตู้ปกตินะครับแต่ว่าเกมวันพันแมนเนี่ยตัวละครที่เก่าแล้วนะครับบางตัวเนี่ยอยู่ในเกมมาประมาณปีเกือบสองปีก็ไม่ได้เอามาลงในตู้ตัวแดงสักทีนะครับไม่รู้ว่าจะกักไว้ทำไมนะเพราะตัวละครพวกนั้นมันก็ไม่ได้เก่งแล้วนะครับใน meta นี้ส่วนตู้ตัวเหลืองก็เช่นกันนะครับตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการอัปเดตตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เข้ามาในตู้ตัวเหลืองเลยนะครับจริงๆมันควรจะมีการอัปเดตตัวละครเข้ามาในตู้ตัวเหลืองบ้างนะครับที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ นะไม่จำเป็นต้องเอาพวกตัวละครจากตู้ตัวดำเข้ามาใส่ก็ได้นะครับเอาเป็นพวกตัวละครเก่าๆจากตู้ตัวแดงที่มันมีอยู่แล้วอย่างเช่นชัดซึมิกินะครับผมร่างแรกอะตอมิกอะไรพวกนี้นะครับผมเอามาลงในตู้ตัวเหลืองก็ได้เพราะตู้ตัวเหลืองนะครับมันมีแค่ตัวละครแค่นี้ตั้งแต่เกมเปิดก็ไม่รู้ว่าทางตัวเกมเขาไม่ยอมคิดจะอัพสักทีนะครับก็ไม่รู้เหตุผลทำไมเหมือนกันนะทั้งๆที่พวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวเก่าๆเนี่ยมันแทบจะใช้งานสู้กับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกไม่ได้อยู่แล้วนะครับสุ่มมาก็น่าจะเอาไว้แค่ปลดล็อก figure อะไรพวกนี้เท่านั้นนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์เก่าๆส่วนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆก็อาจจะพอเล่นได้สักพักนะครับแต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยก็โดน meta ระดับ เอส เอส อาร์ กลบอยู่ดีผมคิดว่าเอามาลงในตู้พวกนี้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะแต่ว่าทางเกมสุดท้ายก็เลือกวิธีที่จะทำการทำตู้ใหม่มานะครับผมแล้วก็เอาเหล่าตัวละครจากตู้ตัวดำเนี่ยที่เป็นตู้เก่าๆเลยนะครับเอามาลงในตู้ใหม่อันนี้นะซึ่งตู้ตัวม่วงอันนี้เนี่ยก็ต้องเติมเงินนะครับถึงจะสามารถทำการสะสมจนครบแปดสิบใบได้นะครับเพราะถ้าเราทำการเก็บแบบฟรีๆเนี่ยไม่รู้ว่าอีกกี่ปีนะครับถึงจะเก็บครบนะตอนนี้ผมก็เก็บมาได้เพียงแค่สามใบเท่านั้นนะครับหลังจากตู้นี้เนี่ยได้เข้าเกมมาหลายเดือนแล้วนะก็ในตู้นี้ก็จะมีตัวละครเก่าๆมากมายนะครับอย่างปู่เซียวแฟงที่ตอนนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรแล้วเนี่ยก็ควรจะเอาไปลงในตู้ตัวแดงนะครับเมทัลไนท์ก็เช่นกันนะส่วนตัวละครที่พอที่จะสามารถเอามาลงในตู้ตัวม่วงได้เนี่ยผมก็คิดว่ามีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมเห็นเด่นๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างโซนิกร่างสองตัวเดียวเท่านั้นนะที่ควรจะมาอยู่ในตู้อันนี้นะครับที่เราต้องมาเสียเงินซื้อในการสุ่มตัวละครเก่าๆนะครับผมจากตู้อันใหม่นะก็คงได้แต่หวังต่อไปนะครับผมว่าจะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นนะเพราะตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟเวอร์ เอ ดี เอ ของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการอัปเดตสามตัวละครที่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยนำเข้ามาในตู้ตัวแดงแล้วนะครับก็คือกาโลคิงและก็โบลอสนะก็ยังไม่ได้เข้ามาลงในตู้ตัวแดงสักทีนะครับแล้วก็ต้องรอกันต่อไปหวังว่าทางตัวเกมจะรีบปรับเปลี่ยนในเรื่องตรงนี้นะเอาพวกตัวละครเก่าๆมาลงในตู้ตัวแดงผมก็คิดว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับเพราะตู้ตัวแดงเนี่ยต่อให้เรานะครับผมต้องการที่จะสุ่มเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดองไว้นะครับเราก็ต้องเสียเพชรในการซื้อตัวแดงมาอยู่ดีนะครับซึ่งราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแพงมากๆถ้าเราต้องการที่จะทำการซื้อจนครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบและก็มากันที่สิ่งสุดท้ายนะครับก็สับสิ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสะดวกสบายในการเล่นนะครับในการช่วยประหยัดเวลาในการเล่นของเกมเกมนี้นะเพราะถ้าใครที่เล่นเกมเกมนี้มาจริงๆจังๆในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเกมนี้มันค่อนข้างใช้เวลาต่อวันในการเล่นเยอะมากๆเพราะระบบอะไรที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายเนี่ยก็ควรจะมีเข้ามาในเกมอย่างเช่นในระบบไซตามะที่เรากดแค่คลิกเดียวนะครับมันก็ช่วยเราเคลียร์ quest ประจำวันต่างๆไปได้แต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับเพราะยังมี quest เหลืออีกมากมาย โดยเฉพาะไอ้ quest ที่เราต้องใช้พลังงานในการฟาร์มราชา หรือว่าฟาร์มทักษะตรงนี้นะครับ ซึ่งผมอยากให้ทางตัวเกมเนี่ยปลดล็อกไอ้รูปหมัดตรงนี้ได้แบบไม่จำกัดนะ ก็ไม่รู้ว่าจะล็อกไว้ทำไมแค่ สิบ ครั้งต่อวันนะครับ ถ้าเราต้องการอยากได้รอบเพิ่มเนี่ยก็ต้องซื้อ support สมาคมมันก็จะเพิ่มมาอีก แปดสิบเก้า รอบนะครับ ก็เท่ากับว่าเราจะสามารถกดได้ เก้าสิบเก้า รอบนะ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันไม่จำเป็นเลยนะครับ จริงๆไอ้รูปหมัดพวกนี้เนี่ยเราควรจะกดได้เรื่อยๆ แบบไม่จำกัดจนกว่าพลังงานของเราจะหมดนะ เพราะถ้าสมมติว่าเราใช้รูปหมัดหมดไปแล้วแล้วเราต้องการที่จะมาฟาร์มโดยการยืนหยัดต่อสู้เนี่ยมันค่อนข้างจะเสียเวลาพอสมควรเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีให้หักใช้แบบ สาม เท่าก็ตามนะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาในการตีนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นผ่านโปรแกรมจำลองเนี่ย แล้วเล่นผ่านมือถือก็น่าจะมือถือร้อนพอสมควรนะ ถ้าสมมติว่าเรามีพลังงานม่วงแบบเยอะๆนะครับ ตรงนี้เราก็ได้แค่คาดหวังนะครับผมว่าทางตัวเกมจะเห็นใจนะครับ เพราะว่า quest ของตัวเกมตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสนะครับ แล้วก็กิจกรรม พี วี พี อีกที่เราต้องไปลงนะครับผม ซึ่งมันมากมายเหลือเกินนะ ถ้าช่วยทำการปลดล็อกให้เราสามารถกดไอหมัดไม่จำกัดตรงนี้ได้เหมือนแบบที่เราเคลียร์ด่านเนี่ยมันก็จะดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น สาม สิ่งในความคิดของผมนะครับที่ทางตัวเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยควรจะเพิ่มขึ้นมาในเกมนะ ส่วนท่านผู้ชมเนี่ยถ้าคิดว่ามีความคิดเห็นอะไรนะครับผมที่อยากให้ทางตัวเกมเนี่ยเพิ่มเข้ามาในเกม ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าทางตัวเกมจะเอาเข้ามาหรือเปล่า แต่ผมอยากรู้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับผมว่าเกมเกมนี้มันควรจะมีระบบอะไรเพิ่มขึ้นมา หรือว่าควรจะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผมชอบอ่านนะว่าหลายคนเนี่ยคิดเห็นกันยังไงบ้างนะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปเกม One Punch Man The Strongest คลิปหน้านะ ก็ก่อนจบคลิปไปนะครับตัวละครตัวใหม่ทางเซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยเป็นตัวละครราชาทะเลลึกร่าง เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับบ๊ายบายนะครับ